เกือบทุกสัปดาห์ รัสเซียเปิดฉากการโจมตีอีกครั้ง และเกือบทุกสัปดาห์ก็จบลงแบบเดิม รถหุ้มเกราะของพวกเขามุ่งหน้ามาข้างหน้า แล้วก็เกิดเหตุการณ์นี้ รถถังลุกไหม้ ยาน APC ถูกทำลาย ขบวนรถถูกฉีกกระจาย ก่อนที่พวกเขาจะรู้ตัวด้วยซ้ำว่ากำลังขับเข้าไปในอะไร ดังนั้นดูให้ดีตั้งแต่ต้นของการปะทะแนวหน้าครั้งนี้ เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะเห็น คือวิธีที่การโจมตีเหล่านี้มักลงเอยเสมอ โอเค มาเริ่มกัน คุณกำลังจะได้เห็นสิ่งที่หาได้ยาก รถถังยูเครนเพียงคันเดียว ยืนหยัดสู้กับกองกำลังรัสเซียที่ใหญ่กว่ามาก ลูกเครือเล็กๆ กลุ่มเดียว ต้องสู้ทั้งที่จำนวนเป็นรองลิบลับ ใช้เพียงจังหวะ ความนิ่ง และสมาธิที่เด็ดขาด การซุ่มโจมตีเริ่มขึ้น รถถังยูเครนสองคันซ่อนตัวอยู่ ถูกวางตำแหน่งอย่างสมบูรณ์แบบ ขณะโดรนส่งพิกัดแบบเรียลไทม์ให้ พวกเขานั่งรอให้เกราะรัสเซียขับเข้ามาในเขตยิง ยิงนัดแรกโดนเป้า นัดที่สองตามมา นัดที่สามปิดฉาก ภายในไม่กี่วินาที เป้าหมายก็ระเบิดลุกเป็นไฟ ทหารรัสเซียเพียงคนเดียวกระโดดลงมา วิ่งหนีเอาตัวรอด เป็นคนเดียวที่หลุดออกมาได้ คอลัมน์รัสเซียยังคงดันทุรัง มุ่งหน้าต่อ โดยไม่รู้เลยว่าพวกเขากำลังถูกติดตามอยู่ ลูกเครือยูเครนรอมุมแบบนี้อยู่พอดี พอป้อมปืนรัสเซียหันมาตรงแนวปะทะ ก็ลั่นไกทันที ยิงตรงเป้า รถถังรัสเซียหายวับไปในนัดเดียว ฝั่งรัสเซียพยายามยิงตอบโต้ ยิงขีปนาวุธต่อต้านรถถัง แต่พุ่งลงพื้นก่อนจะถึงเป้าอย่างน่าอับอาย ในภาพ slow motion เห็นได้ชัดว่ามันพลาดแค่ไหน รถถังยูเครนเริ่มถอยกลับ ภารกิจเสร็จสมบูรณ์ แต่ทีม ATGM รัสเซียยังยิงตามมา ลูกหนึ่งเฉียดต้นไม้ อีกลูกก็หลุดออกไป รถถังยูเครนขับหลบตามแนวกำบังต่ำๆ แล้วถอยออกไปอย่างปลอดภัย จากนั้น ยานเกราะรัสเซียเป็นจำนวนหลายสิบคัน มุ่งหน้าบุก รถถัง APC รถลำเลียงทหาร Infantry Carrier กว่าเป็นโหลโหลพุ่งเข้ามาพร้อมกัน ปืนใหญ่ยูเครนเริ่มยิงขัดขวาง แต่คอลัมน์รัสเซียก็ยังพยายามดันเข้า รถถังยูเครนอีกคันได้รับภารกิจอันตราย มันประจำหลังอาคารตรงถนนแคบๆ นัดแรกพลาด แต่ลูกต่อไปไม่พลาด กระสุนพุ่งใส่เต็มๆ ทำให้ยานศัตรูระเบิดเป็นไฟ ขณะที่ขบวนที่เหลือเริ่มตื่นตระหนก ไม่รู้ว่าถูกโจมตีจากตรงไหน ทุกครั้งที่ยานรัสเซียวิ่งผ่านแนวยิงของรถถังยูเครน ลูกเครือก็ยิงทันที บางนัดเฉียด บางนัดโดนเต็มๆ แต่คันแล้วคันเล่าถูกทำลาย ขณะที่คอลัมน์พยายามฝ่า kill zone อย่างสิ้นหวัง ช่วงเวลานี้กลายเป็นตัวอย่างชัดเจนของความแม่นยำ และสติของลูกเครือยูเครน ภายใต้แรงกดดันหักหนัก การปะทะตรงๆ เมื่อรถถังรัสเซียพยายามดันเข้ามาโดยตรง กองป้องกันยูเครนวางตำแหน่งไว้แล้ว รถถังเลโอพาร์ดยิงนัดเดียว ได้ผลทันทีทำให้กองรัสเซียต้องถอย ในอีกฉากหนึ่ง รถถังยูเครนซ่อนตัวอยู่เงียบๆ รอจนรถถังศัตรูโผล่มาในระยะยิง พวกเขาก็ยิงทันที นัดเดียวจบ รถถังถูกทำลาย รัสเซียถอยหนี ยานลำเลียงหุ้มเกราะรัสเซียคันหนึ่งออกมาไกลเกินไป ลูกเรือยูเครนล็อกเป้า แล้วยิงปิดงานในนัดเดียว จากนั้นรถถังก็ถอนตัว อีกการซุ่มโจมตี เพียงนัดเดียวก็จบแบบเด็ดขาด ลูกเรือยูเครนอีกชุดเข้าประจำตำแหน่ง รถถังรัสเซียค่อยๆ เคลื่อนเข้ามาอย่างไม่รู้ตัว ทีละก้าว ทีละเมตร ลูกเรือรอจังหวะอีกไม่กี่วินาที แล้วจึงลั่นไก นัดเดียวจบเกม รถถังยูเครนอีกคันเคลื่อนไปสกัดกลุ่มเกราะอีกกลุ่ม กระสุนแรกโดนพอดีทำให้ยานรัสเซียกลายเป็นลูกไฟ พวกเขาบรรจุซ้ำ ยิงอีก และทำลายยานอีกคัน พอถึงนัดที่ 3 การโจมตีของรัสเซียก็พังทลายทันที ความเร็วของขบวนหมด ความตั้งใจสู้หมด และตอนนี้ให้ดูฉากนี้ รถถังยูเครนกำลังตรึงพื้นที่อยู่ เมื่อจู่ๆรถถังรัสเซียโผล่มาเพียง 20 เมตร ศัตรูยิงก่อนแต่พลาด ลูกเรือยูเครนตอบโต้ทันที ยิงตรงกลางป้อมปืน นัดเดียว รถถังรัสเซียจบสิ้น จากอีกมุมภาพการระเบิดเห็นได้ชัด รถถังยูเครนถอนตัวภายใต้ควันกำบัง รถถังรัสเซียอีกคันลุกไหม้อยู่ อีกการดวลเริ่มขึ้น รถถังรัสเซียโดนยิงตั้งแต่นัดแรก มีเปลวไฟลุกจากตัวรถ ยูเครนยิงซ้ำ ทำลายมันอย่างสมบูรณ์ ในอีกจุดหนึ่ง รถถังยูเครนเคลื่อนไปสกัดการโจมตีของรัสเซีย รถถังรัสเซียปรากฏตรงหน้า นัดแรกเฉียด นัดที่สองใกล้ขึ้น รัสเซียยิงตอบโต้ แล้วมีการประกาศให้กดไลค์และติดตามช่อง จากนั้นยูเครนยิงนัดที่ 3 เข้าเต็มๆทำให้รถถังรัสเซียเสียหายหนัก ลูกเรือพยายามหลบหนี ยูเครนยิงไล่ตาม พร้อมส่งโดรนไปติดตาม แต่รถที่เสียหายก็หนีไปได้อย่างน่าเชื่อ ถึงอย่างนั้นการโจมตีของรัสเซียก็ล้มเหลวโดยสิ้นเชิง รถถังยูเครนเข้าควบคุมพื้นที่ทั้งหมด ยิงทุกนัดโดนเป้า หยุดทุกยานที่อยู่ในระยะ จากนั้นยิงควันแล้วถอยออก ขนาดของความสูญเสีย จากภาพโดรน รถถังรัสเซียระเบิดทีละคัน ทีละคัน จากภาพผักพื้นจะเห็นจำนวนยานที่ถูกทำลายตลอดวัน โลหะไม่เกรียม ยานถูกทิ้งกลางสนาม รอยล้อที่ยังร้อนจัด หยุดชั่วคราว แล้วใช้รถถังรัสเซียที่ยึดได้ ในอีกเหตุการณ์หนึ่ง ทหารยูเครนกำลังใช้รถถังรัสเซียที่ยึดได้ พวกเขาพบยานลำเลียงหุ้มเกราะของศัตรูกำลังเข้ามา ปล่อยให้มันใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา แล้วจึงยิงนัดเดียว ทำลายเครื่องยนต์ จากนั้นยิงซ้ำ ทำลายยานทั้งคัน ต่อมามีการดวลยานเกราะสั้นๆ เมื่อ APC รัสเซียเตรียมโจมตีจุดยูเครน APC ยูเครนขับเข้ามาเร็ว แล้วยิงก่อน การโจมตีสั้น แต่ลูกเรือยูเครนแม่นกว่า ยานรัสเซียพ่ายแพ้ และถูกยึดในที่สุด เป็นชัยชนะเล็กน้อยแต่ชัดเจน พักและเพียงเท่านั้น อีกหนึ่งสัปดาห์ อีกหนึ่งการโจมตีของรัสเซียพังทลาย ยานเกราะถูกเผาอีกชุด การบุกถูกบดขยี้ก่อนเริ่มเหมือนเดิม นี่คือวิธีที่การรบส่วนใหญ่จบลงตอนนี้ การซุ่มโจมตี การยิงแม่นยำ การดวลรถถังที่ตัดสินในไม่กี่วินาที ลูกเรือทำงานเป็นระบบ และเกือบทุกสัปดาห์ รัสเซียโจมตีอีกครั้ง และเกือบทุกสัปดาห์มันลงเอยแบบเดิม และในอีกเหตุการณ์ในพื้นที่โดเนสจ์กองรัสเซียรวมตัวเพื่อเตรียมการโจมตีครั้งใหญ่ แต่ก่อนจะเริ่มเคลื่อนที่ โดรนยูเครนก็พบตำแหน่งทำเครื่องหมาย และส่งพิกัดตรงไปยังทีมยิงด้านล่าง ไม่กี่วินาทีต่อมา พื้นที่ทั้งหมดก็ระเบิดกำลังโจมตีถูกกวาดล้างก่อนจะออกจากที่กำบัง อีกการโจมตีที่จบลงแบบเดียวกันกับครั้งก่อน และถ้าคุณคิดว่านั่นเข้มข้นแล้ว ดูนี่ รถ BRADLEY ยูเครนพุ่งเข้าใส่พล็อตทางรัสเซียตรงๆ ฝ่ากระสุนไป แล้วสิ่งที่น่าเชื่อก็เกิดขึ้น ขอบคุณที่รับชม ช่วงเวลาแบบนี้เกิดขึ้นแทบทุกสัปดาห์ และแต่ละเหตุการณ์แสดงให้เห็นว่ายูเครนยังคงเปลี่ยนการโจมตีเหล่านี้ ให้เป็นความล้มเหลวของรัสเซียได้อย่างไร